รู้ไหมครับว่านาฬิกาปลุกเรือนแรกของโลกปลุกได้แค่ตอนตีสี่ย้ำนะครับว่าตอนตีสี่เวลาเดียวเท่านั้นครับแนวคิดเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกครั้งแรกนะครับต้องย้อนกลับไปถึง สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลต้นแบบนาฬิกาปลุกถูกสร้างขึ้นมาโดยชาวกรีกโบราณนะครับโดยเขาใช้น้ำเป็นตัวแปรสำคัญก็คือจะตั้งอุปกรณ์ไว้เหมือนภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆอุปกรณ์ก็จะปล่อยให้น้ำไหลลงมาในภาชนะนะครับเมื่อระดับน้ำถึงจุดที่ตั้งไว้มันก็จะทำให้เกิดเสียงเตือนขึ้นมาครับจนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นี้เองนะครับนาฬิกาปลุกแบบกลไกเรือนแรกจึงถือกำเนิดขึ้นโดยลีวาย ฮัตชินส์ช่างทำนาฬิกาจากรัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกานะครับเขาได้สร้างนาฬิกาปลุกเพื่อเตือนตัวเองให้ตื่นไปทำงานเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับแต่ความแตกต่างอยู่ที่มันปลุกได้แค่ครั้งเดียวตอนตีสี่ของทุกวันถ้าไม่ตื่นตอนตีสี่ก็แปลว่าอาจจะต้องไปทำงานสายแน่ๆครับฮัตชินส์นะครับเขาได้สร้างนาฬิกาปลุกขึ้นมาเพื่อปลุกตัวเองไปทำงานเท่านั้นเขาไม่ได้คิดที่จะต่อยอดเพื่อหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับและก็ไม่เคยได้จดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองด้วยจนกระทั่ง หกสิบ ปีผ่านไปนะครับชาวฝรั่งเศสอย่างอองตวนเรเดียได้จดสิทธิบัตรนาฬิกาปลุกแบบไขลานที่ทำให้สามารถตั้งเวลาใดก็ได้ตามต้องการเลยครับแต่สิทธิบัตรที่เรเดียได้รับนะครับก็ใช้ได้แค่ในยุโรปเท่านั้นจนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าเซธ อีโทมัสจึงขอยื่นจดสิทธิบัตรนาฬิกาปลุกรุ่นที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองเพื่อขอรับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาและนับจากนั้นนะครับนาฬิกาปลุกก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายแต่ปัจจุบันนะครับนาฬิกาปลุกของใครหลายๆคนก็น่าจะอยู่ในรูปแบบของสมาร์ทโฟนไปแล้วใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับที่นาฬิกาปลุกมีการพัฒนาระบบให้สามารถตั้งปลุกได้หลายๆ ครั้งหลายๆ snooze ไม่งั้นคนขี้เซาบางคนอาจจะต้องตื่นไปทำงานสายกันแน่ๆครับ